ทั้งพุ่นดำเมื่อวานนี่ คุณหมอขาดซอยโอ้แมนคนละคนไปทั้ง หน้าคนละทงเด้อพุ่นหมอนะ พุ่นผู้นั่นละพุ่น เออ
เฮ็ดหยังละเออ ซ่อมข้าวบ่ ซ่อมบ่ ซ่อมรถ กินข้าวแล้วบ่ เออ
ทำแบบนี้ก็ เอากลับกล่องได้บ่ ออกคำสั่งเอา ผมมีมัดยาวเกิน ที่ดำทีใช่ไหม ห่างเลยไหม
ห่างวานึงบ่
ไปเลยไปแล้วเร็ว ทั้งเทิงนี่มันทีอยู่แล้วทั้งเทิงนี่
ดำหน้ามูเพราะว่าท่วงจะดำไปทั้งหน้าเพราะว่าที่ดำหน้าไปทั้งหน้า เอ้าดูที่ความพอใจ ต่อไปจะตีลังกาเลยดำ อ่างออกดีอยู่ บ่ตายหรอก เอาแต่ห้องปักลงไปวะ มาเฮาไผล่ะ เป็นเขากลุ่มดำหน้าเขา กลุ่มเก็บหยังเขาวะคุณลองคน โอ้ไปถามเลย ยังว่าดำหน้า
ให้มันมาก้มนำเราเนี่ยนะบอกมัน ให้มันถามเนี่ย อยากรู้ต้องมาดูใกล้ๆบอกมัน มาเหตุการณ์จริงเนี่ยบอก
ตอนนี้บันทึกวิดีโอแล้วเหรอวะใคร ได้ยินมัดผู้ใดเว้าหยัง ดำหน้าทราบอ่ะนี่มันสิแล้วเกลือบ่เพราะว่า โอ้ยมันก็บ่แล้วผมว่าดับซอย มันเสี้ยนเนาะ เอา เราคือดำใส่เสืองามดำหน้าแท้เพราะว่าผู้ลงคน อักเสืองามอยู่เลย
เสื้ออะไรก็ดำได้หมดเลย
บางคนก็ถามอีก คือบ่วานเอาเพราะว่า วานเนี่ยมันบ่ได้ผล
นะ มันกินบอก
แรงไม่ถึง ต้องนั่งดับ ก้มแล้วมันดากสูงโพด
ฮะ อืม <laughs> ตก เวเรตกซาซาซาลงมาแม่อา อยู่ดีๆก็ตกซาซาซาลงมา อืม พอเรากรีดมันก็ตก พอเราหยุดมันก็ เฉยคือการเนาะ อืม
งานนู้เขาเขาก็เปิดเพลงม่วนอยู่แท้ทั้งคน
เออ เขาเจ้าอยู่เรือนเขาเจ้าอยู่หั่น ก็เลยเปิดเพลงฟัง
ผมก็สิบ่ทุกข์ยากลำบากอหย่างเนาะ
ห่วยเราก็ไม่ได้ทุกข์เลยล่ะ ค่อยก็ไม่ได้ทุกข์เด้อ <laughs> คนทุกข์ต้องนั่งร้องไห้อยู่นั่นเลย
มาดูมาดูนั่งดำหน้าเลยป่านนี้พี่น้องเอ้ย ก็สิหมดแต่ละมัด
พ่อพ่อต้องเอาตูดเอาตูดกับเก้าอี้ผูกติดกันไว้เลยนะ นั่งไป ลุกนั่งปั๊บลุกนั่งปั๊บ
ก็เห็นเขาเฮ็ดอยู่ ซึ่งขึ้นฮอดอดีตก็มี โอ้ยแต่กี้ผมก็เฮ็ดจังซี่เลยขึ้นฮอดอดีตเด้ว
ที่ใด
มามามาย้อนรอยอดีตน้ำข่อยนี่
พี่สิงห์บอก
เออ นะ
พี่มิตรล่ะ พี่มิตรไม่ร้อนหรอกใส่จะเข้ากรุงเทพแต่หนุ่มเนาะ
เออกำลังถ่ายทอด กำลังถ่ายคลิปอยู่ตอน
ในคลิปละ
น้ำเอ้ยชื่อ
เอาเลย ถ่ายคลิปบ่หรือถ่ายสด
ไอ้คลิป มันสดบ่ได้ฮะ ว่าสิลงคลิปช็อตมันลงบ่ได้
ไม่หรอกคนเขาเคยทำงานเขาก็ทำงานเนาะ เขาได้ดีทางนั้นนะนะ เขาสบายแล้วล่ะ คนทำงานก็สบายไปอย่างหนึ่ง คนทำนาก็สบายไปอย่างหนึ่ง แต่ละพื้นที่บอกคือกัน
โอ้ยใส่หลายเถอะวะ
เธอก็หยิบให้มันประมาณห้าประมาณหกตัว หรือไม่ก็สิบตัว <laughs> ใส่เข้าไป
มันมีต้นขาดน้ำอยู่
อืม ก็ใส่เข้าไป ตรงไหนมันรากดีแล้วก็ใส่ห้าหก ถ้ามีขาดก็ใส่สิบ
ไอ้ตอนดำแล้วก็มาถ่ายตอนเกี่ยว วุ่นวายอยู่กับหน้าเลยเป็น โมโหจะข้างไปหน้ามั้ง
เขาจำทางได้แล้วมันบอก จำได้ปานนาเจ้าของบอก ทีมั่งห่างมั่งทั้งนั้นนะ อย่าเอาประมาณหลาย เป๊ะเป๊ะ ต้องเอาไม้บรรทัดมาวัด
เห็นอยู่ใส่เนาะ เอาเสื้อมาใส่เลยเด้ โอ้โหเท่าเลย เนี่ยเอาตัวไหม โอ้ ที่เขากล้อง
ถี่มั่งห่างมั่ง
ว้ายที่นั่นหมดให้มัดเดียวกันเลย ตอนนั้นว่ามัดน้อย
ต้องเอาอื่นมาดำจับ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 ไปเลยดิ เรากินเร็วคือเขาไม่ได้ปะ คือช้าแท้คือเต่า
เร็วกว่านี้เลย
โอ้ยเอาอื่นกันจับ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 ไปเลยเด้อไปดู เขาดำหน่อย หนูเราไม่อยากดำใกล้เพื่อนเลยแล้วหนูไปไม่ทัน
เร็วขึ้นมานะดาลูกหัวเก่งบัน เพื่อผม
ต้องด่าเก่งพร้อมจึงไว หนูต้องไปหัด หนูต้องไปหัดด่าให้เก่งๆมั่ง
ว้าว
<laughs> ต้องไปฝึก <laughs> ฝึกรับฝีปากก่อนเด้อให้อาอื่นสอนให้นะ เอาอื่นเพื่อนแล้วใส่จับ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 ไปเลยนี่มือเพื่อนน่ะ จะได้มาจับ ไอ้นี่อย่างเรามะเท้าไอ้นี่อย่างเราเนี่ย มะเท้าอันเขาเข้าอยู่เลยอุ้ยกระปู มันคือกัดข้าวนี่
ว้าย ไงสิแห่เทียนของพรรษาอีกแล้วนี่
ถ่ายคลิปตัว มันเป็นโอกาสของเราค่ะ
เป็นยูทูบเบอร์ ตำบลบ้านตองทั้งครีเอเตอร์ เต็ม
แดดคือดีแท้ว่า
กาบ่งามมันสิงามบ่เขา ทายย้อนแสง ดำมืดกาแล้วพี่น้อง พอแล้วสำนกเหลืออยู่ผุนน้อยหนึง กล้าเหียนกล้าเหียน ดำแทบจะมองบ่เห็นผุนละ แต่ว่ายามมันติดมันก็ได้เกี่ยวอยู่เด้องามอยู่เด้อทุกปีก็ได้ เฮ็ดแบบนี้ล่ะ กาพอใหญ่ลาย บ่งามคือหมู่เด้ แต่ว่ายามดำมันนักติดงามอยู่ ละงานดำเมื่อวานก็ได้ มื้อนี้ก็มาเลงงานนี่แหละ ดำอยู่นี่ละวังหันก็ได้ โอ้เหลือทั้งหมด กาเมื่อก่อนไปโลกาก่อนมานี่